อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นการสวมฝาครอบเครื่องยนต์กลับนะคะ อ่ะวิธีการคือ
ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดล็อกนะครับ ส่วนที่ตัวแชสซีเนี่ยก็จะมีร่องนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีเดือยตัวให้ล็อกนะครับ
อ่า อ่าโอเค
เวลาเราใส่เนี่ยเราจะตั้งฝาตรงเนี้ย ให้ตรงนิดนึงนะครับ
อ่า
แล้วก็ใส่ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอียงไปด้านหน้านิดนึงนะครับ
ค่ะ
ให้ลงล็อกปุ๊บ มันก็จะล็อก
อ่า step ก็คือว่าตรงแชสซีจะมีร่องอยู่นะคะ
นะ
วางตรงร่องแล้วดันไปด้านหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนกลึบให้มันตรงล็อกเนาะ อ่า ค่ะ
อ่าพอลงล็อกเสร็จปุ๊บก็ ต่อขั้วสายไฟกลับเหมือนเดิมนะครับ
อ่า โอเค ต่อขั้วสายไฟกลับ เสร็จแล้ว ปิดฝา นะคะ สังเกตว่าถ้าเราวางฝาลงล็อก มันก็จะปิดง่ายๆเลย เนาะ ไม่ได้ฝืน อ่า โอเค
ที่ตัวฝานะครับจะมี